สวัสดีครับ ในคลิปนี้ก็เป็น EP ที่ 28 นะครับ ใน EP ที่ 28 ครับ ผมจะสอนนะครับการเรียงลำดับ ตัวเลขใหม่ นะครับ สอนเรียงลำดับตัวเลขใหม่นะครับผม นะครับ มันมีความหมายว่าอย่างไร มาดูกันนะครับ โดยเริ่มจากกลับไปที่ฐานข้อมูลของเรา ในฐานข้อมูลของเรามีตาราง 1 ตารางชื่อว่า TBL Member ครับเราเปิดขึ้นมาดู นะครับ ถ้าเรา browse ดูข้อมูลตอนนี้นะครับ ตัวเลข ID ครับ มันเรียง 1 2 3 4 5 6 ถูกต้องสวยๆ ใช่ไหมครับ แต่ถ้าอนาคตครับ ถ้าเรามีการลบข้อมูลออกครับ อย่างเช่น ตัวเลขที่มันอยู่ ตรงกลาง นะครับผม อย่างเช่นข้อมูล ID ที่ 2 ผมคลิกลบครับ คลิกโอเค ลบข้อมูลสำเร็จ เห็นไหมครับ เรียง 1 3 แล้วก็ 4 2 หายไปนะครับ 2 หายไป ต่อไปครับ ลบรายการที่ 4 ครับ ID ที่ 4 ออก นะครับ ลบข้อมูลสำเร็จ ตอนนี้นะครับสังเกตนะ ID ที่แสดงตอนนี้ครับ 1356 ซึ่งบางคนเขาก็ซีเรียสนะ มันไม่สวยนะครับ เพราะฉะนั้นในคลิปนี้จะพาแก้โค้ดเล็กน้อยครับ ให้ตัวลำดับตัวเนี้ย มันเรียง 1 2 3 4 สวยๆ นะครับ จากน้อยไปหามากก่อนนะครับผม แล้วก็พอเราลบข้อมูลในระบบเราเรียบร้อยแล้ว พอเราไป browse ที่ ตารางที่เราเก็บข้อมูลเห็นไหมครับ ข้อมูลก็อยู่เป็นเหมือนกันเลยกับหน้าเว็บเมื่อกี้ก็คือ 1356 เพราะฉะนั้นนะครับ ในหน้าเว็บที่แสดงผล เราจะไม่สนใจว่าเขาเป็น ID 13 หรือ 56 นะครับ เราจะให้เรียงใหม่ครับ แสดงข้อมูลนะครับ แสดงผลลัพธ์เรียงใหม่เป็น 1 2 3 แล้วก็ 4 นะครับ ให้ข้อมูลมันเรียงสวยๆแบบนี้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปสนใจ ID จริงนะครับ เพราะว่า ID จริงครับก็เอาไว้ในการ คลิกเพื่อไปแก้ไขอยู่แล้ว แล้วก็ ไว้ในการคลิกเพื่อไปลบอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น ID ไม่ผิดเพี้ยนแน่นอนนะครับ สรุปในคลิปนี้จะพา ทำการเรียงลำดับตัวเลขใหม่ นะครับ เรียงลำดับตัวเลขลำดับใหม่นะครับผม ตัวเลขนี้ครับ ก่อนอื่นให้เราเปิด member.php ขึ้นมานะครับ member.php นะครับ ยังมีอยู่นะ แล้วก็คุณ run ขึ้นมาก่อนนะครับ ไฟล์ที่เรา run อยู่ในตอนนี้อยู่ในโฟลเดอร์ admin นะครับ ชื่อไฟล์ว่า member.php นะครับ เราก็ไปดูครับ ว่าเงื่อนไขที่เราเรียกใช้ไฟล์ มันอยู่ที่ไฟล์ไหนที่เราเรียกขึ้นมาใช้ที่เป็นหน้าตารางในตอนนี้ผมพาทบทวนอีกรอบหนึ่งนะครับ เรากลับไปที่ member.php นะครับผม ด้านบนเราประกาศตัวแปร x ไปแล้วรับค่าจาก method get แล้วก็มาสร้างเงื่อนไขในการเรียกไฟล์นะครับ ให้สังเกตแบบนี้ครับ ถ้าหน้ารันนะครับ ไม่ได้มีการส่ง x หรือว่าส่งพารามิเตอร์อะไรมาเลย นะครับ ไม่ได้มีการส่งพารามิเตอร์อะไรมาเลย เรียกไฟล์เปล่าๆ ไฟล์เดียวๆแบบนี้ นะครับ member.php ที่พาสร้างเงื่อนไขครับนี่ครับพาไล่อีกทีนะ add เรียกฟอร์มเพิ่มข้อมูลขึ้นมาก็คือ member form add add delete ก็เรียกใช้ไฟล์ลบข้อมูล add edit นะครับก็เรียกใช้ไฟล์แก้ไขข้อมูล แต่ถ้าไม่ใช่ด้านบน นะครับถ้าไม่ใช่ด้านบนที่ผมไฮไลท์ไว้ก็คือเรียกใช้ไฟล์นี้ครับเพราะฉะนั้นนี่คือวิธีการไล่ไฟล์นะครับ ไฟล์ที่เราจะเข้าไปแก้ครับชื่อว่า member underscore list นะครับเราเปิดขึ้นมาครับ member underscore list นะครับ member underscore list ของเรานะครับแล้วก็ตอนนี้ครับดูโครงสร้างไฟล์นะ ด้านบนเรา query นะครับ แล้วก็ส่วนของการแสดงข้อมูลจะเป็นตารางในรูปแบบของ data table นี่นะครับ ส่วนที่เป็นแสดง ID ครับจะอยู่คอลัมน์แรกอยู่คอลัมน์แรกนะครับผมให้คุณเปลี่ยนเป็น no ครับ นะให้เปลี่ยนเป็นลำดับแทน นะ no นะครับ ตรง th นะครับ ใน th ตัวนี้นะครับให้เปลี่ยนเป็น no จาก id เป็น no นะครับ แล้วก็ลำดับต่อไปถ้าเราแสดงที่ th แรกมาดูที่ t body ต่อครับ นะถ้าแสดง id ที่ th แรกเราต้องมาดูที่ t body ครับมันจะได้สัมพันธ์กัน นะเพราะว่ามันสัมพันธ์กันอยู่แล้วนะครับ td นะครับ td ตัวแรกครับตอนนี้เรา echo คอลัมน์ที่เป็น id อยู่ นะครับ echo คอลัมน์ที่เป็น id อยู่เพราะฉะนั้นอ่ะ ให้เราลบออกไปก่อนนะไฮไลท์ แล้วก็ลบออกไปก่อน นะครับให้เป็น td ว่างๆแบบนี้ นะครับให้เป็น td ว่างๆแบบนี้ จากนั้นครับ ไม่ทันก็กดหยุดวิดีโอไว้นะจากนั้นครับเราเซฟ แล้วก็มาดูผลลัพธ์ก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นเห็นไหมครับ ข้างบนเปลี่ยนเป็น no แล้วนะแต่ข้างล่างยังไม่มีอะไรแสดงเพราะฉะนั้นเราจะใช้ นะครับ รูปแบบการวนลูปเช่นเดียวกันนะครับ โดยใช้ i บวกบวกนะถ้าใครเคย เรียนมาแล้วหรือว่าเคยทำมาแล้วนะครับแต่คนที่ไม่เคยทำก็ทำไปตามผมนะหรือว่าคนที่ทำเป็นอยู่แล้วก็เป็นการทบทวนแล้วกันนะครับ เราประกาศตัวแปร i เท่ากับ 1 ไว้บน for each นะครับประกาศตัวแปร i ตัวนี้เท่ากับ 1 มันมีความหมายว่าอย่างไรล่ะ มันก็มีความหมายว่าเป็นตัวเลขเริ่มต้นครับนะครับ start number นะครับหรือว่าอาจจะคอมเมนต์ว่าเป็นตัวเลขเริ่มต้นก็ได้นะครับเป็นตัวเลขเริ่มต้นก็ได้ ต่อครับประกาศเสร็จแล้วทำไงต่อเราก็ต้องเอามาแสดงนะครับใน td ของเราตรงนี้ นะครับผมพาเปิด PHP แบบเต็มๆแล้วกันนะครับทุกคนจะได้ไม่สับสนนะPHP นะครับเปิด PHP เปิดแล้วก็ PHP ปิด นะครับแล้วก็ echo ครับตัวแปร i แล้วก็บวกบวก นะครับเครื่องหมายบวก ต่อกัน2อันเดี๋ยวซูมโค้ดให้ดู นะครับเราจะใช้แบบนี้เพื่อเป็นการแสดงตัวเลขลำดับนะครับให้มีการเรียงจากน้อยไปหามาก1 2 3 4 5 6ไปเรื่อยๆนะครับจะไม่มีเลขตัวไหนที่มันกระโดด นะครับจะไม่มีตัวเลขไหนกระโดด นะครับแล้วก็สมมุติว่า มีหน้าเดียวกันใช้ตัวแปร i ไปแล้วสมมุตินะนี่เล่าให้ฟังคุณจะใช้ตัวแปร i อีกลูปหนึ่งได้ไหมคำตอบคือได้ถ้ามันนับตัวเลขต่อกันแต่ถ้าคุณต้องการให้2ตารางนับตัวเลขเริ่มต้นใหม่คุณต้องเปลี่ยนเป็นชื่อตัวแปรอื่นนะอย่างเช่นตัวแปร n ก็ได้ตัว $k ก็ได้นะเป็นตัวแปรที่มันไม่ซ้ำกันแต่อย่างเคสนี้นะเรามีแค่ตารางเดียวเพราะฉะนั้น เราก็เลยประกาศตัวแปร i ไว้ตรงนี้ครับนี่นะ เท่ากับ1แล้วก็ใน td ตัวแรกครับ echo ตัวแปร i บวกบวก แบบนี้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวค้างโค้ดไว้ให้5วิ โอเคนะครับไม่ทันก็กดหยุดวิดีโอไว้จากนั้นเราก็มาเซฟแล้วก็ refresh ดูผลลัพธ์ เห็นไหมครับผลลัพธ์เรามาแล้ว1 2 3 4นะครับเพิ่มข้อมูลเข้าไปใหม่ครับ นะขอเพิ่มแบบ ง่ายๆก่อน นะครับเห็นไหมครับข้อมูลที่เพิ่มมาใหม่มันก็จะอยู่ลำดับที่5สมมติว่าผมลบลำดับที่4ออกนะ ลบครับ ลบข้อมูลสำเร็จโอเคปั๊บเห็นไหมครับ ข้อมูลที่4นะครับลำดับที่4มันก็จะไม่หายไปมันก็จะเอาตัวข้อมูลล่างสุดนะครับมาแทนลำดับ ที่อยู่ สุดท้ายเหมือนกัน นะเพราะฉะนั้นไม่มีทางที่ตัวเลขจะกระโดดแน่นอนลองให้ดูอีกทีนึงครับ ลำดับที่2ลบครับ เห็นไหมครับผมมันก็จะเรียงลำดับให้แบบนี้สวยๆนะครับผมโอเคก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการพานะครับ เรียงลำดับ ตัวเลขใหม่นะครับตัวเลข ID ใหม่นะครับซึ่งเอาไว้แสดงแค่หน้าเว็บเท่านั้นแต่ ID จริงๆนะครับถ้าไปดูที่ตารางมันก็เป็น ID ของมันเองนะมันก็เป็น ID ที่สร้างตอนที่เรา insert ข้อมูลเข้าไปแต่อย่างกรณีนี้ครับเราสร้าง ID เราสร้างลำดับขึ้นมาใหม่ครับเพื่อให้ตัวเลขมันดูเป็นระเบียบนะครับเพื่อให้ตัวเลขมันดูเป็นระเบียบเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ไม่ได้เปลือง CPU มากมายนะครับก็สามารถใช้เทคนิคนี้กับการทำระบบได้เช่นเดียวกันนะครับโอเค ก็ค่อยๆทำครับแล้วก็ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับในคลิปต่อไปครับก็จะเป็นการ ป้องกันนะครับการเพิ่มข้อมูลซ้ำ ก็จะมีการเพิ่ม username แล้วก็ password เข้ามาด้วยนะครับระบบเราก็จะค่อยๆ ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วก็สมบูรณ์ขึ้นเรื่อยๆนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ